สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นนะครับของวันพุธ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองหลังใส่ปุ๋ยได้เดือนหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ฝนจะตกครับตอนนี้ฟ้าร้องครับ เห็นไหมครับ เป็นเวลาเย็นแล้วครับนี่ ดูนะครับ ทุเรียนครับ เริ่มแตกยอดเรื่อยๆฮะ หลังจากใส่ปุ๋ยนะครับ ยอดมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ยอดนี่มาตลอดเลย ยอด เล็กยอดใหญ่ครับ ปนกันครับ แต่ว่า มันมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยยอดยอดเดินดีมากเลยครับตอนนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อีกครับ ใส่เดือนที่แล้วนะครับ รู้สึกว่ายอดจะแตกดีนะครับ แต่ว่าต้นมัน มีปัญหาตั้งแต่ทีแรกนะครับตัวนี้ คือ ยอดแตกไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราเข้าประจำ ดูต้นแตกเลยครับตรงนี้ ผมก็ได้ทำการแต่งกิ่งใหม่ครับ ตัดกิ่งออกนะฮะ หลายกิ่งเลยตอนนี้ แต่ก่อนกิ่งจะเยอะกว่านี้ครับ ผมตัดกิ่งออกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูอีกต้นนี้ครับ ต้นนี้เพิ่งย้ายมาปลูกนะครับ เมื่อวานนี้ ต้นนี้นี่ปัญหาเยอะสุดเลยครับ แต่ก่อนปลูกบนเขา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก่อนเอามาปลูกต้นสวยนะครับ เป็นทุเรียน พันธุ์สาลิกาครับ นี่นะฮะ เพิ่งย้ายลงมาปลูกเมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองดูว่าระหว่างปลูก แบบ ไม่ยกโคกนะฮะ เหมือนต้นนี้นะครับ กับปลูกแบบยกโคกขึ้นสูงนะครับ ต้นไหนจะโตเร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งเพิ่งย้ายมาปลูกเมื่อวานนะครับ แต่ว่ายอดก็เริ่มแตกแล้วนี่ครับ ปกติปลูกอยู่บนเขายอดแตกออกมาก็แมลงกินหมดนะครับ แต่ยอดเริ่มเป็นเม็ดข้าวสารแล้ว นี่นะฮะ เริ่มเป็นเม็ดแตกเม็ดข้าวสารแล้ว คอยดูยอดชุดนี้ว่าจะงามไหมฮะ พี่เลี้ยงเขาก็คือ มะละกอนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ <laughs> นี่นะฮะต้นมะละกอครับ เผื่อโตก็จะได้เป็นร่มเงาให้ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้คือ พี่เลี้ยงเหมือนกันครับตัวนี้ ช่วยดูแลต้นทุเรียนครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ใบใหญ่มากเลยครับต้นนี้ ผมก็ได้ทำการ ตัดต้นกล้วยออกให้เขานะครับ รู้สึกว่ายอดจะแตกเยอะเลยตอนนี้ใบใหญ่ นี่นะครับ ภาพรวมก็ดีขึ้นนะฮะแต่ก่อนไม่ ใบจะเล็ก สังเกตดูใบเก่านะครับ ใบจะเล็ก พอแตกใบใหม่ยอดใหม่ใบใหญ่เลยนะ ประมาณว่าเขาน่าจะได้รับแสงเพิ่มขึ้นนะครับ รับแสงแดดเยอะกว่าเดิม นี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายบริเวณ บ่อให้ดูนะปลาเยอะครับ น้ำก็เต็มบ่อเลยครับตอนนี้ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้ว มาดูมูซังคิงบ้างครับนี่ ปัญหาคือ แมลงกินใบครับแก้ไม่ได้เลยครับตอนนี้ โอ้ตั๊กแตนนี่นะครับ ใบร่วงหมดเลยครับใบเก่า อันนี้คือยอดใหม่ยังโดนกินครับนี่ ดูนะครับ ยอดไม่สวยเลย เจอตั๊กแตนกินใบนี่กำลังกินอยู่ฮะ ใบนี้หมดเลยครับนี่ ต้องเพิ่มลูกเหม็นสงสัยต้องเพิ่มลูกเหม็นนะครับอันนี้ผมเพิ่งแขวนลูกเหม็นใส่ พี่เลี้ยงเขาก็คือนี่ฮะพริกนี่ฮะ พริกนี้ได้กินแล้วครับ กินไปเยอะแล้วตอนนี้ มาดูนาข้าวบ้างฮะ ดูข้าวกอใหญ่มากครับตอนนี้ เริ่มเขียวแล้ว ดูนะครับฝนจะตกครับทางนู้น โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ